สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ที่นี่ชุมทางบ้านภาชีนะคะ
ที่ชุมทางบ้านภาชีเนี่ยนะคะ ก็จะมีรถเก่าๆอยู่มากมายเลยค่ะ และในวันนี้เราก็จะพามาดูตู้รถโดยสารรุ่นหนึ่ง ซึ่งเคยให้บริการในอดีตแบบประทับใจเลย ในสโลแกนที่ว่า หลับสบายเต็มตื่น สดชื่นตลอดทาง นั่นก็คือรถนั่งปรับอากาศร่วมบริการ ดำเนินการโดยบริษัทเชิดชัยดีเซลรางจำกัด สำหรับการบริการบนรถไฟของบริษัทเชิดชัยดีเซลรางเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางอย่างมีระดับโดยรถนั่งปรับอากาศเย็นฉ่ำชื่นใจ มีทีวี มีวิดีโอเพลง พร้อมกับเครื่องดื่มกาแฟตลอดการเดินทาง มีพนักงานสาวสวยคอยบริการ และเอาใจใส่ท่านตลอดเวลา มีเครื่องอำนวยความสะดวกและห้องสุขภัณฑ์ค่ะ ตลอดทั้งยังมีที่นั่งปรับเอนได้ นุ่มสบาย มีไฟอ่านหนังสือเฉพาะที่ มีปุ่มกดเรียกพนักงานที่คอยให้บริการตลอดการเดินทาง ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางแบบเนี้ยถือว่าหรูหรามีระดับมากเลยนะคะ บริษัทเชิดชัยดีเซลรางเนี่ยก็ได้สัมปทานการให้บริการบนรถไฟเนี่ยช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยได้ดัดแปลงรถบนอ หรือรถโบกี้นั่งและนอนชั้นที่หนึ่ง มาเป็นรถรปอ หรือรถปรับอากาศร่วมบริการ ทั้งหมดจำนวน สิบสี่ คันค่ะ และให้บริการอยู่ สอง เส้นทางนะคะ คือกรุงเทพหาดใหญ่กับกรุงเทพอุบลราชธานี โดยจะพ่วงไปกับขบวนรถของสายนั้นๆค่ะ ปัจจุบันที่ชุมทางบ้านภาชีก็มีจอดอยู่ อืม ที่นับได้เนี่ยก็มีเพียง เก้า คันนะคะ ซึ่งจากภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ย ภายนอกเนี่ยก็จะดูเก่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เพราะว่าจอดตากแดดตากฝนมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ ดูแล้วน่าเสียดายมากเลยนะคะ เครื่องปรับอากาศก็อยู่ด้านบนเหมือนกับรถทัวร์เลยนะคะ ดูจากด้านข้างเนี่ยก็เป็นสนิม ส่วนกระจกเนี่ยก็แตกหมดแล้วค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆ ของช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ด้วยนะครับ
อักษรย่อและหมายเลขตัวรถ เลือนลางจางหายเกือบมองไม่เห็นแล้วนะคะ มีบางคันที่ยังเห็นเช่นคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันต่อเลยค่ะ ก็จะมีตู้ควบคุมระบบปรับอากาศ มีถังเก็บลม เครื่องยนต์ปรับอากาศ เนมเพจของแคร่นะคะ ก็เลือนลางมากแล้ว แต่ก็พอมองออกว่าเป็นของ ไอ ซี เอฟ Madras ผลิตในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศอินเดีย ด้านหน้าตัวรถก็จะมีข้อมูลของรถและตารางวาระการซ่อม รถรปอชุดนี้ก็สามารถวิ่งได้ถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนมเพลทของผู้ผลิตคันนี้ก็มองไม่ออกเลยนะคะ เก่ามากเลย ขอพ่วงแบบอัตโนมัติ ถังเติมน้ำมัน ถังน้ำ เดี๋ยวขึ้นไปดูภายในตัวรถของบริษัทเชิดชัยดีเซลรางกันนะคะ ที่นั่งก็เหมือนของรถสปรินเตอร์เลยค่ะ สามารถปรับเอนนอน และหมุนกลับทิศทางได้ เบาะเนี่ยก็ทำจากผ้ากำมะหยี่ ดูแล้วน่าจะนั่งนุ่มสบายดีนะคะ เดี๋ยวลองเดินไปดูคันนี้กันบ้างค่ะ อืม คันนี้ก็ดูเหมือนกับคันที่แล้วเลยนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ย ใครที่เคยได้ใช้บริการของบริษัทเชิดชัยดีเซลรางเนี่ย ต้องประทับใจการบริการตลอดเส้นทางแน่นอนเลยค่ะ ด้านนี้ก็ยังมีตารางการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ปรับอากาศ ซึ่งทำให้ทราบว่ารถคันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ของคัมมินนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยสังเกตว่าตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ สุดท้ายนี้ รถนั่งปรับอากาศร่วมบริการของบริษัทเชิดชัยดีเซลรางจำกัด ก็ยังเป็นที่จดจำในด้านบริการอย่างประทับใจ และทำให้เราได้ทราบว่าในอดีตเนี่ยเคยมีบริษัทเอกชนเข้ามาร่วมให้บริการบนขบวนรถไฟ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่ายินดี ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเลิกให้บริการไปนานมากแล้วก็ตามค่ะ และสำหรับคลิปนี้ ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ